กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ฉลาม ไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้ยใช่แล้ว
คนดิบอะคนดิบอะ อินเตโตคิโอซิมิเซเนโตที่เดิมโลมา
โพดดิโพดบิดโพดแฟบอาสเปตะอาซาทีลา
ได้เลย
โลมา ส่งโลมาดิ โลมาดิกลุสกลุส
ตีละตีละตีละ
กลุสกลุส
แล้วมึงเอาเข้าได้เหรอ มึงมีราศีเหรอวะ
ไม่ เออไปกูออกเกมละไอ้เหี้ย
เนี่ยแค่ยืนเนี่ยราศียังไม่จับเลยเอาตามคนที่เอากูเข้าได้ไป
เข้าไม่ได้
เออ
ต้องชื่อเขียว
เออเห็นไหมมันไม่มีราศีกูดูก็รู้เห็นไหม หนู หนู เอาพี่เข้าแก๊งหน่อยได้ไหม
แก๊งอะไรพี่
แก๊งเคสอะ พี่อยากเข้าเคสอะ
KS
หนูรู้จักไหม
หลา พี่มันม่วงไหมเนี่ย
มันม่วงไม่ใช่
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันม่วงใครคือมันม่วงเลย
มะม่วงมันม่วงอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะใช่เหรอ มันพี่ชื่ออะไร
ชื่อหม่องครับชื่อหม่อง
อ่ะ
เห็นไหมไม่ใช่เห็นไหม ไหนลองโทรเบอร์นี้สิ
อ่ะ
ไหนเบอร์พี่เนี่ย411528โทรมาสิ
เออขอโทษค่ะหนูโทรผิด <laughs> หนูโทรผิด ไม่โอ้ <laughs> ไม่ไว้ก่อนเลย
เบอร์ที่ถูกอ่ะ 411528เบอร์ที่ถูก411528
อะไรนะพี่
นี่คือเบอร์ที่ถูก ไหน
พี่อะไรอ่ะพี่เข้าแก๊ง KYOSUAY เหรอ
ใช่แล้วพี่อยากเข้าดูมี connection ไหม
เออ
รู้จักเขารู้จักคนในแก๊งไหม
รู้ค่ะ
รู้จักใครหนูรู้จักใครพี่อยากเข้าแล้วนะพี่อยากเข้าแก๊ง
รู้จักพี่มั่ง
ฮะ
หนูไม่รู้จักไอ้ชั่วนั่นนะนะ
แล้ว แล้วไม่ใช่เพิ่ง
รู้จักพี่มั่งรู้จักไอเดียรู้จักพี่มะม่วงรู้จักพี่
แล้ว
หึ
ตัง
ใครคือพี่มะม่วง
มันม่วง
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาโกหกชื่อหนู <chuckles> เขาเฟกชื่อใส่หนูอ่ะ
อืม คนที่มันหันหน้าใส่หน้ากากใส่หากันน่ะหนูก็ไม่สนใจ
คนที่พี่ หัวม่วงๆอ่ะ
มันไม่ใช่พี่แล้ว
แต่พี่ไม่เคย
พี่เพิ่งมาแต่พี่อยากเข้าแก๊งเนี่ยอยากเขาบอกว่า KYOSUAY นี่แบบ
เออเออเออ เออ
ตึงเลย
ตึงเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่อยากแบบอยู่ตึง
เหรอไหนดูบัตรหน่อย
หึ
ๆแลกกันดูนะทางนั้นอ่ะ
ได้
อ่ะพี่ก่อนก็ได้ โดนกูหมด นี่เห็นไหมเหมือน
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอ โดนกู เห็นไหม
<chuckles>
เหมือนไหมเหมือนตัวจริงไหม
พี่ ขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอะไรก็ไม่เหมือนพี่ตรงไหนหัวม่วง
ไหนตาหนูแล้ว
ตาหนูแล้วใช่แล้วจ้ะ <laughs> Give me UID card <laughs>
กิฟมี่กิฟมี่
Give me
พี่มาร์ทมีคนอยากเข้า KYOSUAY พี่มาร์ท
Hey give me
กิฟมี่ bro
ชื่ออะไรนะมงชื่อมพี่ชื่ออะไรนะ
พี่ชื่อเซบาสเตียนจ้ะ
เออ
กับคริสเตียน
เซบาสเตียนหอยต้นดีกว่า
เดี๋ยวหนูเปิดบัตรให้เพื่อนพี่หรือยัง
ถ้าบิดพี่ขอ
ขอลงโทษ
เฮ้ย แกงหนูอยู่แกงไหม
โอ้โห
ชื่ออะไรนะคุณหนูเหรอ
ฮะ ใช่ค่ะ
คุณหนูโซเฟียอ๋อเออ
ใช่
เออ พี่แจ็คพี่
พี่รู้จักหนูไหม
ไม่รู้จักเลยแต่เหมือนพี่เคยคุ้นหน้าตาอยู่นะ
หรอ
ใช่แล้วฮาบิดเอ้ยไม่ใช่ของเราพี่แจ็คฮาบิด
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณครับเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูลอกไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หนูมันเป็นคำพูดของพวกพี่น่ะ
ไม่ใช่หนู ใช่ใช่ใช่
เป็นแบบ Hi bitch คือมันคือแบบการทักทาย
พี่แจ็คขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของพวกพี่น่ะ
ไอ้เหี้ยไปเผลอพูดในเมืองขอพูดบิด
หลา
ใช่หรือเปล่า
ใช่
สรุปอยู่แก๊งไหนพี่ไปเข้าแก๊งหนูดีกว่าไม่อยู่แล้ว KYOSUAY
หนูอยู่เลดี้
เดดี้เหรอ
ค่ะ
เสียดายจัง หนีพี่ถึงพี่จะอยู่แก๊ง
พี่ก็ไปแปลงเพศมาสิ
ไม่พี่ไม่จำเป็นต้องแบ่งเพศพี่แค่อยู่แก๊งหนูไม่ได้แต่พี่อยากอยู่ใกล้ๆหนูมันพอมีวิธีไหม
เอ่อ พี่ต้องถามแฟนพี่ก่อน
แฟนพี่หนูเห็นใน ID card พี่เขียนว่าอะไร
เอ่อ ไม่รู้จำไม่ได้
เออมันเขียนว่า
เมียมีเมียพี่ต้องมาใช่ปะ
single I'm single
<chuckles>
ถูกต้องไหมล่ะ
แล้วพี่มาทำอะไรนี่นะ
พี่มาหาแก๊งอยู่
มาหาหนูนั่นแหละ
มาหาแก๊งอยู่เอาจริงก็มาหาแก๊งอยู่แหละแต่พอเจอหนูพี่ก็อยากคุยกับหนูก่อน
อ่า
พี่อยากเข้า KYOSUAY ไหมเดี๋ยวคุยให้
ได้คุยลองคุยพี่หน่อยได้ไหม
คุยกับพี่เหรอ
คุยกับพี่ก็ได้ไอ้คุยเรื่องแก๊งก็ได้ได้หมดแหละ
พี่มีธุระอะไรคุยกับหนู <chuckles>
พี่ไม่มีหรอก แต่พี่พอจะเป็นธุระให้หนูได้ธุระแบบทุกวันอะในทุกๆวัน
ธุระหรือภาระ
ให้พี่เป็นแบบไหนพี่ก็เป็นได้หมดอะให้พี่เป็นควายไหมล่ะ ไถนา เออหนูเห็นเขาที่หัวพี่ไหมล่ะ
เห็นอะไรนะ
เห็นเขาที่หัวพี่ไหม
ไม่เห็นอ่ะ
เออไม่เห็นแต่พี่ไม่ได้เป็นควาย เดี๋ยวพี่เป็นของหนูให้เอาไหม
พี่พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า
ถามเพื่อนพี่เด็
นานๆครับนานๆเพื่อนผมจะคุยกับผู้หญิง
นานๆทีเหรอ
นานๆจะคุยกับผู้หญิงครับไม่ได้คุยแบบ เลอะเรื่อยครับผม คนที่ถูกใจเท่านั้น
ใช่เหรอพี่
คนที่ถูกใจถูกชะตาฟ้าลิขิตใช่ปะเพื่อน
หนูเห็นรองเท้าด้วย
ไม่แล้วตรงไหนมันถูกใจพี่เนี่ย
ให้พี่พูดไหมล่ะ
เออ
หัวหนูไงสีเหลืองมันเด่นดี
ตอนแรกเพื่อนพี่จะเข้าไปหาสภาแหละแต่หนูเดินสวนทางกันมา
โต้
ออร่ามันเปล่งประกาย ใช่ไหมเพื่อน
เมียทักมาตามหรือเปล่า
พี่ปรึกษาทนายทนายบอกว่าคุ้ม
หนูโตแล้ว
ใช่หรอ
อืม
อายุเท่าไหร่เนี่ยปีเนี้ย
พี่เรียก
อายุ18
เฮ้ยพอดีเลยดิ
ฮะ
พอดีเลยดิ
พอดีอะไร
18เนี่ย
20แล้วมันต้องพ้นอันนี้หรือเปล่า
มันก็18คบหาดูใจได้
อ๋อ
ใช่ พี่เป็นคนมีศีลธรรม
พระบัตรหมดแล้วนะ
คนเราทำอะไรก็ต้องมีศีลธรรม ใช่ไหมครับโตเอ้ยไม่ใช่ครับก้าวหน้า
อืม
ใช่ไหม
คริสเตียน
โต โตไหนนี่
โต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 
โต โตโต้ชุดเครื่องนอนตาโตโต้ไง
ใช่
อันนี้คนไทยไปเรื่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไปเรื่อยไปเรื่อยที่ไหนล่ะ
ถ้าไม่ไปเรื่อยไปหาได้ไหม
ติดไหมต่อทางนี้ติดไหม มาที่พี่ว่าพี่แลนเหลืองแหละมาหาที่ ใช่ไหมแลนเหลือง
เพื่อน
ใช่แล้วมาหาสิ แลนเหลือง
แลนเหลือง
ใช่แล้ว
พี่อยู่ KS ปะเนี่ย
ไม่ได้อยู่เดี๋ยวมีที่ไหนพี่ไม่มีแก๊ง
ใช่เหรอ
ใช่แล้วจ้ะ โดนเนทค่าเดินทางไป meeting ได้นะคะใช่ครับพี่แชทขึ้นจอแล้วนะผม
พี่มายืนตรงนี้ได้ไหม
ปรับแล้วนะ ขึ้นจอแล้วนะ ขึ้นจอแล้วนะครับโดขึ้นจอแล้วลองดูได้
เอาเอาเอา
เอาแทงกันทำไมล่ะ
เอาอย่าแทงหน้าสภา
อ๋อพี่ลองต่อยหนูสิ
เฮ้อ
<laughs>
เฮ้อ
ต่อยสิโต้เร็ว
เฮ้อ
ต่อยสิโต้ต่อยสิ
เฮ้อ เฮ้อ
ต่อยสิเพื่อน เพื่อนต่อยสิ
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ยรุ่นใหญ่มาเว้ยรุ่นใหญ่มาว่ะ
โอ้เดี๋ยวครับพี่
สวัสดีครับพี่
อะไรเนี่ยมาเตาะสาวเหรอบาทหลวง
น้องสาวอะไรครับ
เรียกผมดีๆหน่อย
เดี๋ยวเขาจะมาผมนะพี่เมฆวันนี้
ไปไปไอดีอะไรหม่อง
ID 229
รออยู่นี่ก็ได้
จริงๆอ่ะพี่เป็นประธานบริษัท
โอ้ตรงนี้
เอาพี่อยู่
โอ้
KYOSUAY นี่
จริงๆพี่เป็นประธานบริษัท พี่จะดู
เราทานมาเลย
พี่จะดูอันนี้เฉยนิสัยของหนู
บริษัทอะไรเหรอ
KYOSUAY จำกัด จริงๆพี่เป็นหัวหน้าแก๊ง
หรอ
ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
ชื่อที่หนูพูดไอ้มงไอ้มั่งอะไรเงี้ย ให้พี่ลองด่ามันไหมล่ะ พี่ก็ดูแลพวกมันมาก่อน
ด่าเลย
พี่ดูแลพวกมันมาก่อนไอ้มั่งไอ้เดือนอ่ะ
ด่าเลยพี่
ถามเพื่อนพี่ดิ ไอ้มั่งเป็นเด็กเดือนนั้นรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้รู้แค่ว่าพี่มั่งเจ้าชู้
โอ้
อ่า
งั้นก็ถูกแล้วล่ะงั้นอ่ะ
แต่พี่ไม่เจ้าชู้เพราะพี่เป็นบอส เจ้าชู้ไม่ได้
อ๋อ
ถูก
อันนี้ยิ่งแบบตัวหนักเลย
ฮะ
ทำไมล่ะหนูรู้ว่าหนูแบบ
ฮัลโหลครับอันนี้จานปอนหรือเปล่าครับ
มองครับมอง เซบาสเตียนเซบาสเตียนเรียกง่ายๆพอเซบาสเตียนอย่าไปเรียกไกลเลย
อ๋อพี่ โอโอเคครับเซบาสเตียน
มึงเรียกปอนเฮียอะไรเนี่ยใครเนี่ยไอ้เฮีย ไม่เรียกปอนไอ้สัส เดี๋ยวซวยหรอกเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผู้หญิงก็จับ
ทำไรอ่ะ
ว่าไงเด็กเด็กน้อย
ไปดิ
ไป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 เดี๋ยวไปก่อนนะ
ทำไรลุง
ถ้ามาก็เจอลายเหลืองลายเหลือง
บัตรแก๊งเข้ายัง
เข้าเลยพี่เข้าละเข้าละ เปลี่ยนเสื้อผ้า
ชุดนี้
ตุ๊บ บอกเด็กเดินไปเล่นไอ้ดอกไอ้ดงไอ้ดอกไปดอก
ว่า เอออะไรบอกเลยเพื่อน
ไปเล่นดอกดีไปเล่นดอกดีเต็มตัวไอ้ดอกหน่อย ไอ้เหี้ย บอลเรียกอะไร
เรียกเดิม
ไอ้ตัวเป็นไง
ติดติด
คุณหนู
เออ
อ่ะให้กี่คะแนนนะให้กี่คะแนน
ให้คะแนนเต็ม10
วอลเรียกอะไรนะวอลเรียกอะไรนะ
ให้ 204เลขเดิม
อ่ะพี่แจ็คให้กี่คะแนน เฮ้ยเปลี่ยน ต้องไปเปลี่ยนไอ้เหี้ยชื่อทีมอีก
คะแนนเต็ม10ให้8อีก2คะแนน
อ่ะพี่แจ็คให้กี่คะแนนครับให้กี่คะแนน
เอาไว้ ทดลอง
กี่คะแนนไม่เยอะ
แต่กูเก็บไว้ในสารระบบมานะเก็บไว้ในกรมมานะ
อย่าดีเดี๋ยวมึงก็ไปทักเขาอีก
ไม่ได้ทัก
ไอ้เหี้ยเมื่อวานคนนึงมึงก็จะเอาเขาอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นกูเป็นคนอย่างนั้นเหรอวะ ใช่ กูพูดเล่น
ให้9โอเค
ชอบว่ากูเนาะ
5เต็ม100 อย่างน้อยต้องได้99โอ้โห
แล้วไอ้รั่วมันถ่ายรูปอะไรมั่งอะดมดิ
พี่แจ็ค 9เต็ม10เต็ม10ไม่หักโอ้โหแต่ละคน <laughs> 10ครับมาถึงความเจ้าชู้ผมเจ้าชู้ตรงไหนผมยังไม่ได้อะไรเลย
มีเพลงป่ะล่ะมีเพลงประกอบป่ะล่ะ
มีกูมีเบเน็ต
เดี๋ยว
มีคนมานี่เหรอวะ
ใคร มี49มันเป็นแต่งตัวเพื่อน
เปลี่ยนชื่อ พี่บอลสวัสดีครับโอ้พี่บอลมาช้าดิ พี่บอลมาช้าดิ
พี่บิวไปแซวเขาหมูถือกล่องแล้วมาแซวผมหมูถือไม้
แทนแทน แทน
คืออะไรฮะ
แทนเซลพี่ออน
แซวพี่อ้อนอะไรวะ
ไปแซวอะไรพี่ออนมา
แซวอะไรครับ
เป็นบาทหลวงอยู่ไหม
พี่ออนมานั่งฟ้องนี่ว่ามึงไปแซวเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนกัน
อะไรนะ
แซวอะไรผม
เปลี่ยนก่อน
โอเค
บอกว่าหล่อมาก
เกิดอะไรขึ้นโอ้โหถามดีกว่าเนี่ยถามพี่แชทดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
เนี่ย ต้องขึ้นรถมาพี่เราไปวัดที่แลนด์ดีกว่า ผมว่าวับนี่แหละลงมาได้ของ
เขาเรียกว่าทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำอ่ะพี่บอล ไม่ใช่เกาะอันไหนอะเกาะ
ก็ ท้ายๆอะเพื่อน แต่เสื้อกับกูเหมือนกูก็ได้
ไม่เอา
นี่ควาย
ตัวเร็วดิไหนอะ
ก็ตะกี้ไงไอ้เกาะตะกี้ไง เกาะ มันเลื่อนหาสีเอา เออได้น่าจะอันนี้ เลื่อนอีก อีก มันก็เลื่อนเร็วๆดี
มันเสื้อก็ได้เสื้ออะไร เสื้อที่ผู้ใส่อะ
กูไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> อยู่ท้ายๆอ่ะไม่เกือบท้ายอ่ะลองหาแล้วเลื่อนดูจะอยู่เสื้อหมออะ ไม่ใช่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 
เฮ้ยเหมือนจัง
มาใกล้แล้ว
ไอ้เหี้ยดึงใส่ชิวเหรอ
โอ้ยไม่ได้เล่นแล้ววะไอ้เหี้ยไหนวะ
เหี้ยไหม
เฮ้ยนี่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 กลับไปเออนั่นแหละ เออ
กางเกงนี้ได้ไหม
นะได้ได้เป็นเปิดโอเพ่น
แล้วเปิดอันนี้เปิดศักราช
น้ำห้อย กระดาษไปอ่ะ
เปิดศักราชใหม่
แขนหนึ่งเพื่อน เพื่อนมันจะไม่ทัน ไอ้หมองลูกหนึ่งนะ วางตรงนี้เลย
เข้าไงอะ
เออลูกหนึ่ง
เยื้องหน้าเลยครับเยื้องหน้าเลยครับเยื้องหน้าก่อนครับ
เฮ้ย
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สัพเพติโยวิวัชชันตุนะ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 ชิเชชันตุ
เหมือนในบาทเหมือนบาทหลวงเมื่อคืนเลยว่ะ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บาทหลวงจะเคลมเจ้าสาวผมหน้าเมื่อคืนน่ะ
ไม่ใช่กูนู่นอีกคนหนึ่ง
ใครไม่รู้จักนะนี่มองเลนะก็คือเฮดอีกคนหนึ่งของ
เซบาสเตียน
KYOSUAY ที่หายหน้าหายตาเพื่อไปฝึกวิชามาตอนนี้พร้อมละที่จะกลับมาแบบรันต่อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
พี่พี่มองยัง
วิชาไม้มีด ปืน ปากหลาม
วิชาสร้างฐานยี่อะไรไม่รู้วิชาอะไรไม่รู้อะ
มาละกลับมาละกลับมาละ
ก็ใครมีปัญหาอะไรก็ติปรึกษาหมองได้เหมือนกันมีอะไรก็คุยกับหมองได้ ว่าจะเป็นเรื่องแก๊งหรือเรื่องอะไรข้างนอกก็ตาม
กูถึง21คนเลยเหรอ ยังขาดอยู่ใช่ไหม แล้วทุกคนน้องๆอาจจะใหม่หลายคนอยู่หรือว่าบางคนอาจจะทันหรือว่าบางคนอาจ
เพิ่งเยอะวันนี้ครับปกติ ไม่เยอะขนาดนี้ปกติ
มองบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์คนในแก๊ง
จะไม่ทัน เบอร์เป็น 411528
เบอร์นะขออีกทีนึง
411 411528 411528พิมพ์ชื่อมา เออ
มีแล้วนี่หว่า
เอ๊ะหลายคนมาเต็มเลย เบียร์คอนหวันนะ เบียร์คอนหวัน
เอาแล้วเมื่อวานเป็นวันเกิดพี่หม่อง ไหนๆก็ไหนๆทุกคน happy birthday ให้พี่หม่องสักสามจบเร็ว เริ่ม
Happy birthday to you.
Happy
เหี้ยหลับเสีย
to you.
Happy
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
จบพรุ่งเนี้ยสามจบอะ
พอแล้ว
ถ้าสามรอบน่าจบพรุ่งเนี้ย
delay มันอาจจะไม่เท่ากันนิดนึง
แต่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้อง
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากกลับมาละ
เลี้ยงตีน้อยด้วยนะเพื่อน
กี่น้อยอะไรเพื่อน
เกิดมันเกิดนายอ่ะ
ตังมีไปกินก็ดีเนี่ย
พี่จะได้น้ำแข็ง
ถ้ามีเก็บ เก็บปูนหรือเก็บ airdrop เก็บอะไรก็ตาม อย่าให้มองเก็บนะทุกคน เข้าใจไหม
เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งเป็นทางอยากเป็นทางการนะครับ สวัสดี วันที่ 27 ก็จะครึ่งปีละนะครับ ปีใหม่มาก็ผ่านปีใหม่มาก็จะครึ่งปีละ เวลาก็ผ่านไปไวมากๆนะครับ
แดนไหมเนี่ย โยเดี๋ยวไปที่แป๊บเดี๋ยวมา
สู้ๆนะครับพี่แชทใครที่ทำงานหรือว่าอะไรพวกนี้ สร้างครอบครัวอยู่หรือว่านะครับสู้ๆสู้ๆสู้ไปด้วยกัน ผมก็พยายามในเรื่องเรียนจบเรียนให้มันจบเนี่ย ผมจะสู้ไปสู้ด้วยกันนะครับ แล้วผมก็จะกลับมา
เต็มปะ
ทีมหรือว่ามอบคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นรอยยิ้มสักนิดนึงนะครับให้พี่แชท
มองมอง
โอ้ยเล่นอะไรยังคุยน่ะ
เล่นของ
เฮ้ย
ใครจะเซ็ตของไปเซ็ตของให้เต็มไปเดี๋ยวล่างชั้นบน
แม่
ครับอยากนั่นครับ อยากลองสนับใหม่ครับ
ไปไหนนะพี่ธนาคารใหญ่เหรอ
โอ้โหแม่งโดนสไลด์โดนเทศ สั่ง นะครับ 300คน300คน300คน300กว่า แล้วก็วัน meeting นะครับ ก็พบกับการไลฟ์สดเหมือนเดิมผมก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวมี กิจกรรมสนุกๆไว้ให้ดูแหละ เดี๋ยวพี่คิดไว้ไปคุยกันไว้
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ